ด่วนสาวสองคนดังอาการหนักเข้าแอดมิดทันทีหลังติดเชื้อในกระแสเลือด เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนแห่เป็นห่วงและส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก หลังแอนนาทีวีพูลออกมาโพสต์แจ้งข่าวต้องเข้าแอดมิดด่วน ถึงขั้นเข้าห้อง ไอ ซี ยู หลังหมอกลัวช็อก งานนี้แฟนๆแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม ขอให้เธอนั้นหายวันหายคืน โดยแอนนาได้ระบุข้อความว่าอยู่ใน ไอ ซี ยู ก่อนนะคะ หมอกลัวช็อก เมื่อคืนไข้สูง สี่สิบ หนาวสั่น ความดันต่ำ ตัวร้อนหนาวสั่นและต่อมานั้นเธอก็ได้โพสต์ว่าสรุปติดเชื้อในกระแสเลือดนอน ไอ ซี ยู ไปก่อน ดีขึ้นหมอถึงจะย้ายกลัวช็อก และได้โพสต์ไว้อีกว่าความดันตกอีกแล้วตัวเย็นไปหมด ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น หายไวๆนะคะแม่ ขอให้หายไวๆนะคะ เป็นห่วงนะคะ ปลอดภัยและหายไวๆนะคะ ส่งพลังบวกให้นะครับ หายเร็วๆนะคะ แม่แอนนาเป็นต้น